ค่ะมาชมสร้อยข้อมือ2บาทนะคะลาย ลงยา ห้อยจี้ตุ้งติ้งนะคะสตรอเบอรี่น่ารักมากนี่ค่ะซูมกันดูนะคะ สายจะเป็นลาย6เสาแบบตันๆนี่ค่ะ สนใจสอบถามได้นะคะ มาดูลายลงยาน่ารักน่ารักกันอีกแบบหนึ่งนะคะเป็นดอกพิกุลนะคะจะมี2แบบนะคะแบบ ลงโบลงยาสีแดงสีขาวนะคะกับลงยาสีพาสเทล เดี๋ยวเรามาชมสินค้ากันแบบใกล้ๆนิดนึง น่ารักมากมายนะคะ ถ้าสนใจสินค้าก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ น่ารักมากค่ะเส้นนี้ นะอย่าพลาดกันเลยทีเดียว นะคะ ไก่มาก อีกชิ้นนะคะ เป็นลงยาเช่นกันนะคะสายเป็นสีเสาแบบตันๆมัดโบตรงกลางนะคะแล้วก็สลับด้วยลงยาหัวใจ สวยน่ารักมาก นะคะแล้วก็ห้อยตุ้มแบบหัวบัว นี่ค่ะ ค่ะมาดูลงยาอีกแบบหนึ่งนะคะ ตรงกลางจะเป็น หัวใจพิกุลนะคะลงยาแบบนิดหน่อยพออะไรอย่างเงี้ยค่ะกำลังน่ารัก นะคะพอทาบข้อมือเก๋มากเราก็มาลองชมลงยากันดูใกล้ๆนะคะ เป็นบอลลงยา สลับ2สี3สีนะคะ ดอกพิกุล อันนี้จะมี ต่างหูเข้าเซตด้วยนะคะ แอบเอาให้ดู นี่ค่ะ ต่างหูแบบเข้าเซตกัน นี่ค่ะ นี่นะคะต่างหูเข้าเซตสวยมาก ถ้าสนใจสั่งแยกชิ้นหรือ เป็นเซตก็ได้นะคะยินดีให้บริการค่ะ
กรลงยาค่ะ
สวยเก๋มากนะคะชมรายละเอียดกัน หัวมังกรเป็นแบบตันๆนะคะ คาบบอสีแดง นะคะรายละเอียดหัวมังกรชัดเจนสวยงาม นะคะสายสวยมากนี่ค่ะ สายทองสวยมากนะคะ ตะขอแน่นหนา นะคะ ตัวไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะกำลังเหมาะสมกับเส้นสาย นะคะสนใจก็สามารถสอบถามได้นะคะ
ค่ะ
ลงยาเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวเรามาชมลวดลายกันใกล้ๆค่ะ นะคะ นี่ลงยามีบอลอยู่ตรงกลางนะคะ สลับลวดลายสวยงามกลิ้งได้นะคะ ถัดมาก็จะเป็นทรง กระบอกนิดๆนะคะ ลายน่ารักดีนะคะ จะเป็นเม็ดเม็ด เป็นตุ่มๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ลงยา กลิ้งได้เช่นกันนะคะ นี่ค่ะกลิ้งได้ แล้วก็มาดูสายกันสายสวยมากนะคะสำหรับสายสร้อยลายนี้ นะ นี่ค่ะ ส่วนตัวจ้ำตรงตะขอนะคะ ก็เป็นลงยาดอกไม้หัวรูปหัวใจนะคะ ไม่สามารถกลิ้งได้นะคะ แล้วก็ห่วงหูนี่ นะคะ แข็งแรงนะคะ แน่นหนา ตัวตะขอก็จะดูเหมาะสมกับสายด้านข้างนะคะ สนใจสอบถามได้เลยนะคะ